เผยสเปคเต็ม realme สิบสอง Plus หลังผ่านการรับรองบน TENAA แล้ว มาพร้อมจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล และแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ก่อนหน้านี้ทาง Realme ประเทศอินเดียก็ได้เปิดตัว realme สิบสอง Pro Series ห้าจี ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็เหลือรุ่นธรรมดากันแล้วนะครับ ล่าสุดรุ่น realme สิบสอง Plus ก็เริ่มมีการรับรองบน TENAA แล้วครับ และยังมีสเปคเผยออกมาเกือบหมดแล้วครับ โดย realme สิบสอง Plus โมเดล อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามแปดหกหก เป็นรุ่นที่ผ่านการรับรองใน TENAA ที่มีดีไซน์ที่ยืมมาจากรุ่น Pro Series เกือบหมดเลยครับ ที่มีทั้งโมดูลกล้องหลังขนาดใหญ่ และเส้นตัดสีเงินสวยงาม มีหน้าจอแสดงผลแบบมีติ่งทรงหยดน้ำ พร้อมจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีหน้าจอแสดงผลหยดน้ำ พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล รองรับค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับการสแกนนิ้วมือบนหน้าจอ ซึ่งชิปประมวลผลยังไม่ระบุชื่อรุ่นออกมานะครับ แต่จะเป็นชิปที่มีความเร็ว สองจุดหก กิกะเฮิรตซ์ เป็นแบบ Octa-core มีแรมให้เลือกตั้งแต่ หก กิก แปด กิก สิบสอง กิก และ สิบหก กิก ส่วนรอมมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยครับ รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ทับด้วย Realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว แต่ยังไม่ได้ระบุว่ากำลังไฟเท่าไหร่ครับ ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล คาดว่า realme สิบสอง Plus จะเปิดตัวพร้อมกับ realme สิบสอง Pro Series ห้าจี ที่จีนช่วงปลายเดือนนี้ ส่วนฝั่ง global ก็คงต้องรอดูหลังจากนี้ครับ